พูดไว้ชัดเจนว่าการอยู่บนโลกวันนี้อยู่ยากนับวันยิ่งอยู่ยาก แต่สิ่งที่มันยากกว่าก็คือการสร้างชีวิตให้ตนเองประสบความสำเร็จมันยากมากๆในยุคนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังใช้ความพยายามแบบธรรมดาธรรมดาเหมือนคนทั่วไป ยากมากๆเลย เพราะถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณจะต้องใช้ความพยายามความมุ่งมั่นอย่างบ้าคลั่งกับมัน ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจะเห็นนะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะเขาจะทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างบ้าคลั่ง ผมเคยทำคลิปนี้ออกไปแล้วนะว่าต้องบ้ากับมัน คุณอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณประสบความสำเร็จ คุณจะพบกับคำว่าไลฟ์สไตล์นะทั้งการเงินและเวลา คนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานตลอดชีวิต เราทำงานไปสักพักหนึ่งแล้วเราต้องหยุดได้ แต่รายได้เราไม่หยุด นี่คือสิ่งที่คุณต้องการและคุณต้องเรียนรู้กับมันว่าทำอย่างไรเมื่อคุณทำไประยะหนึ่ง แล้วคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วหยุดได้แต่รายได้ไม่หยุด ผมออสเน็ตเวิร์กทำเป็นเห็นเงินล้าน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ